ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
จงใจจะเมียจงเนี่ยมันต่อยจะไม่มาต่อยจะโอ้ยต่อยจะเนี่ยตรงนี้ก็โน่นเนี่ยเดี๋ยวต่อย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 เนี่ยอีโอ้คนไทยมาต่อยมาต่อยเขมรได้ยังไง เขมรโมโหใหญ่เลยตอนนี้นี่เขมรโมโหใหญ่เลยโพดาโพดาคนไทยลงไปโจรขโมโจรไทยนะ เออโจรไทยตามต้อยมาต่อยทหารเขมรได้ยังไงเอ้ย เขมรโมโหใหญ่แล้วเขมร <laughs> นะครับโดนต่อยนะโดนต่อยทีเดียวโมโหใหญ่เลยนะ เออนะครับนี่ขนาดโดนต่อยนะอืมถ้าโดนเตะจะขนาดไหน <laughs> จริงๆน่าจะจัดมวยกันนะนะเอา จัดมวยเขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดเวทีมวยเลยตรงนั้นน่ะนะเออนะครับแล้วก็จัดมวยไปเลยนะ ใครอยากต่อยขึ้นมาใช่ไหม เออจะได้มีความสนุกสนาน นะครับจัดมวยโบกตอนะปะทะมวยไทยไปเลยนะจัดมวยกระชับมิตรไปเลยนะครับใช่ไหม เออใช่ไหม นะจัดมวยระหว่างสองประเทศ <laughs> นะครับจะได้ไม่ต้องไปชกกันอยู่ข้างล่างเวทีเอาทหารเขมรนั่นแหละนะมาต่อย ส่วนไทยก็ส่งทหารไทยนั่นแหละขึ้นไปต่อย ใครชนะก็เย้ นะใครชนะได้ปราสาทเอาไปเลยใช่ไหมดีไหม เออไทยนี่ส่งบัวขาวไปเลยเอาไหม เออท่านผู้ชม นะไปต่อยอย่างนั้นแอดมินก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกนะเดี๋ยวมันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะผัดกันต่อยผัดกัน นะเออเดี๋ยวฝ่ายนู้นมาต่อยคนไทยแล้วทำไงใช่ไหม เออนะครับเดี๋ยวเขมรบ้าดีเดือดเขมรยิ่งบ้าบ้าอยู่นะ เออเดี๋ยวมาต่อยคนไทยบ้างทำไงใช่ไหม เดี๋ยวต่อยกันไปต่อยกันมามันก็ไม่ดีหรอกฉะนั้นจัดเวทีมวยไป <laughs> นะครับไม่สนับสนุนความรุนแรงอยู่แล้วนะแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะแต่ว่าถ้าถ้าจะต่อยกันก็ต้องนั่นแหละนะครับเอานะ จัดอันนี้ก็ได้ อ่าเป็นมวยข้างถนนก็ได้ใช่ไหมก็จัดเลยใช่ไหม เออจัดเวทีกระชับมิตรมวย นะระหว่างเขมรกับปะทะมวยไทย นะครับ ต่อยกินแดนกันไปเลยนะนะจะได้ไม่ต้อง บาดเจ็บมีกติกานะครับเออ นะส่งกันมาทีมละห้าคนก็ว่ากันไป นะ จะเอาทหารเนี่ยเอาทหารหัวปีมาก็ได้นะ ชกไหวไหมทหารเขมรน่ะที่ถือ อาร์ พี จี อ่ะนะเอามาชกก็ได้นะครับเออ นะ เอามาชกกันจะได้จบๆไป จะได้แบ่งกันประสาทกันไปนะ เออเดี๋ยวเจอมวยมวยไทยหน่อยนะ เออ นะครับโอ้โห นะตอนนี้เขมรเรียกโมโหจัดนะโอ้โหมีก็มามือแต่มาทำไมต่อยฉันทำไม ดีไม่ตาเขียวตาเขียวบอกก็ไม่รู้ นะทหารที่โดนต่อยนะเออ อันตสินแจกห้าร้อยเปล่าไม่รู้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ